สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับอาจารย์เจี๊ยบหรือว่าแอดเจ้าของช่องถุงทองพารวย หรือว่าถุงทอง Channel วันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับตัวเลขและแนวทางลาวพัฒนาเลขเพื่อนบ้าน คลิปนี้มันรวมกันทุกสำนักเลยนะคะอยากจะกินมากๆเลยสายด่วนสายด่วนไม่รู้ว่าบางท่านปังมากๆเลยเขาเรียกว่ากรีดมากๆ ส่วนท่านที่ตัวเลขไม่ชอบบอกไม่ได้เลยเขาเรียกว่าไม่ชอบก็ต้องเอานะคะ ถ้าสายด่วนเข้ามาตัวเลขปังมากๆ เม็ดเดียวหางเดียวเท่านั้น อาจารย์ให้ดูนะคะ สายด่วนของอาจารย์เจี๊ยบเองเจ้าของช่องถุงทองพารวยนะคะ เห็นไหมคะฟันหางเดียวเท่านั้น หางเดียวเท่านั้นไปที่210 210 มาที่01เต็มๆเลยนะคะ01 01 เม็ดเดียว เม็ดเดียวเท่านั้นสายด่วนนะคะ เขาเรียกว่า FC ที่โชคดีนะคะ เขาได้เยอะเลยนะคะเพราะเม็ดเดียวเท่านั้นต้องมีความเชื่อในตัวอาจารย์นะคะ ถึงจะได้เขาเรียกว่าชอบหรือไม่ชอบบางท่านไม่ชอบก็คือไม่เอาเลย ส่วนท่านที่ไม่ชอบแต่ก็ยังเอาที่อาจารย์ฟันให้ถือว่าโชคดีไป เม็ดเดียวจริงๆ210 ตัด 10 เข้าที่ 01 นะคะ 01 เป็นที่น่าเสียดายมาที่ 07 ล่าง 701 จริงๆ ผลรางวัลมาที่ 701 แต่อาจารย์ฟันไปที่ 210 นะคะ เข้าเต็มๆไปที่ 1001 สายด่วนอย่าลืมนะคะอลงให้ที่สายด่วนทำไมถึงลงไม่ได้ลงทาง YouTube เพราะเป็นเลขสายด่วนลงให้ทุ่มครึ่ง เมื่อคืนลงให้ 1 ทุ่ม 23 นาที บางท่านบอกไม่เห็นทางที่เป็นสายด่วนแอดก็บอกแล้วสายด่วนของกลุ่มของห้องพลาดไม่ได้ เข้าเต็มๆสำหรับสมาชิกเก่าได้แน่นอนนะคะ เพราะว่าเขามีความเชื่อและรอสายด่วนอยู่แล้วคนใหม่อาจจะไม่เข้าใจก็พลาดไปบางทีนะคะ มาตามกันต่อนะคะว่าตัวเลขท่านใดอยากเข้ากลุ่มพลังบุญกลุ่ม VIP ก็ทักทายเข้ามาทางสแกนไลน์เข้ามานะคะ ทักทายแจ้งว่าอยากเข้ากลุ่มนะคะ อยากเข้ากลุ่มแจ้งด้วยนะคะ ถ้าไม่แจ้งอ๋อก็ไม่ได้เอาเข้านะคะ ก็อยู่แบบนั้นนอกจากแจ้งว่าอยากเข้ากลุ่มรับกฎระเบียบของทางกลุ่มได้ก่อนนะคะ ถึงแจ้งว่าอยากเข้ากลุ่ม ถ้ารับไม่ได้ค่าเฉยๆบางทีออกก็ไม่ได้เอาเข้านะคะ ต้องรับกฎระเบียบได้ด้วยนะคะ ถึงขอเข้าอ้าวมาตามกันเลยนะคะ ทุกสำนักพร้อมกัน อาจารย์โยงวดที่ผ่านมาให้ไว้ที่เลข 4 กับเลข 1 4 กับ 1 นะคะ ผลรางวัลมาที่ 70 7เขาเรียก0701 0701 มาที่01เขาเรียกว่าเลขวิ่งรูดมาที่01นะคะมาตามของใหม่อาจารย์โยนะคะของใหม่ลาวพัฒนา5กันยาปี68ลาวพัฒนา5กันยาปี68ให้ไว้วิ่งรูด6กับ3อาจารย์โยให้วิ่งรูด6กับ3จับคู่61 62 63และ64 31 32 33และ34 4ตัว31 33 31 34และ31 32 3ตัว132 13 133 134และ234ชอบไหมคะชอบก็ตามไว้ได้เลยอย่าลืมรอติดตามรอสายด่วนไว้นะคะสายด่วนจะลงให้ในกลุ่มนะคะเอาอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ของเก่าให้ไว้2กับ1มาที่เลข1นะคะวิ่งรูดเลข1เข้าไปที่วิ่งกับรูดนะคะอาจารย์ยอดมาตามของใหม่นะคะลาวพัฒนา5กันยาปี68ให้ไว้วิ่งรูด5กับ6 5กับ6แคปหน้าจอได้เลยนะคะจับคู่750 456และ258 4ตัว6 4 5 6 2ตัว50 56 58 48และ11เอาแคปหน้าจอได้เลยนะคะ มาตามกันต่อนะคะตัวเลขแอดให้ดูพร้อมกันเลยตัวเลขคล้ายกันเลยนะคะอาจารย์สายทานนะคะกับหลวงพี่แขกงวดที่ผ่านมาหลุดไปนะคะให้8กับ2อ้าวอาจารย์สายทานกับหลวงพี่แขกเข้ามาเหมือนคู่กันเลยนะคะ ให้มาแบบไหนออกก็ลงแบบนั้นนะคะบางท่านบอกเลขเหมือนกันเลขเหมือนกันก็ต้องยอมรับไปเพราะว่าเขาให้มาเราก็ต้องลงอ้าวอาจารย์สายทานและหลวงพี่แขกให้เลขวิ่งรูด0กับ6 6กับ0จับคู่ก็คือ60 92 62และ96 3ตัว260 4ตัว9260เอาไปเขาเรียกว่าเอาไปวินเอานะคะชอบก็ติดไว้เลขไม่กี่หางเท่านั้นเองนะคะเอาแคปหน้าจอได้เลยนะคะ มาตามต่อปู่สำนักสงฆ์นะคะงวดที่ผ่านมาปู่สำนักสงฆ์ให้ไว้เลข1กับเลข3 1กับ3มาที่เลข101นะคะมาดูของใหม่ปู่สำนักสงฆ์ลาวพัฒนา5กันยาปี68วิ่งรูด6กับเลข6นะคะกันเลข9ก็เรียก6กับหัวกันไปที่เลข9จับคู่6 6 7 6 2 6 8และ63 4 ตัว 6368 และ 6367 3 ตัว 368 และ 367 ชอบไหมคะแคปหน้าจอได้เลยนะคะท่านใดที่ติดตามอยู่ก็ จัดไปได้เลยชอบก็ติดไว้ยังไงก็มีคำเตือนนะคะคลิปวิดีโอนี้ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงเสี่ยงสูงเสี่ยงเสมอเมื่อลงทุนพิจารณาทุกตัวเลขนะคะมีแนวทางดีกว่าเดาชอบก็ติดไว้ได้เลยไม่ชอบเลื่อนผ่านเท่านั้นเองมาดูปู่สีปู่รวยปู่ไข่ห้ามพลาดปู่สีปู่รวยปู่ไข่จับตามองเลยนะคะเข้าทุกงวดจริงๆปู่สีงวดที่ผ่านมาให้ไปที่เลข1เข้าที่01นะคะของใหม่นะคะของใหม่ปู่สีลาวพัฒนา5กันยาปี68ปู่สีให้ไว้วิ่งกับรูดเลข5กับเลข7 5กับ7จับคู่ให้51 52 53 54 71 72 73และ74 4ตัว5373และ7273 3ตัว373และ273ชอบไหมคะแคปหน้าจอได้เลยนะคะจับตามองไว้เลยปู่รวยปู่สีปู่ไข่เข้าทุกงวดจะบอกว่าสมาชิกหรือ FC คิดว่าน่าจะโชคดีนะคะเพราะแอดบอกแล้วว่ามีเขาเรียกมีดีแน่นอนอ้าวปู่รวยของเก่าให้ไว้2กับ5แปลว่าหลุดไปหลุดแล้วยิ่งต้องตาม ของใหม่5กันยาปี68ลาวพัฒนาปู่รวยวิ่งรูด9กับ2จับคู่91 92 93 94 21 22 23และ24 4ตัว2ชุด9323และ9293 3ตัว2ชุด293และ323ทันไหมคะไม่ทันหยุดวิดีโอแล้วค่อยแคปเอานะคะเอาแคปได้เลยนะคะ มาตามต่อของปู่ไข่นะคะปู่ไข่ของเก่าให้ไว้9กับ0เลข9กับเลข0มาที่เลข0เห็นไหมคะปู่ไข่ยังไงก็ต้องมาจับคู่ไม่เข้าแต่เลขวิ่งรูดเด้งบนล่างนะคะเลข0คือเด้งบนล่างเพราะว่า0 7ล่างและ0 1บนคือถ้าวิ่งรูดก็ได้ทั้งล่างทั้งบนอ้าวของใหม่5กันยาปี68ลาวพัฒนาปู่ไข่ให้ไว้วิ่งรูด5กับ6จับคู่ให้51 52 53และ54 61 62 63และ64 4ตัว63 53และ62 63 3ตัว353และ 263 ชอบไหมคะ ชอบก็ติดไว้ได้เลยนะคะ ลองเอาไปพิจารณาดูชอบก็ติดไว้ได้เลย ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านอย่าลืมนะคะท่านใดสนใจตัวเลขสายด่วนสายด่วนให้ไว้ทางกลุ่มลง YouTube ไม่ทันแน่นอนทุ่มครึ่งตัวเลขมาผู้ใหญ่ใจดีเลขมานะคะมาลงไม่ทันแน่นอนก็เลยให้ไว้ทางกลุ่มพลังบุญนะคะท่านใดอยากเข้ากลุ่มก็ทักทายเข้ามาแจ้งความประสงค์ว่าอยากเข้ากลุ่มนะคะ ก็อ่านกฎระเบียบให้เรียบร้อยก่อนนะคะบางท่านยังไม่ทันอ่านกฎระเบียบเลยเข้ากลุ่มอย่างเดียวนะคะขอเข้ากลุ่มอย่างเดียวโดยที่กฎระเบียบยังไม่ทันได้เริ่มอ่านเลยนะคะขอให้อ่านเพราะว่าถ้าท่านใดผิดกฎระเบียบขึ้นมาโดนลบออกจากกลุ่มก็จะมีเคืองกันนะคะแล้วก็เข้ากลุ่มไม่ได้อีกนะคะแอดบอกไว้ก่อนคลิปนี้แอดลาไปก่อนยังไง สองทุ่มครึ่ง ขอให้ทุกท่านมีเฮพร้อมๆกันอยากให้มีโชคมากๆเลยพร้อมๆกันนะคะคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ